สำบายดีพี่น้องยามแลง กินข้าวคือเก่า แกงเขียดน้อยพี่น้อง เขียดน้อยอัน ซื้อน้ำมัน
ไว้แปร
พ่อโพสีผัวยายแป๋
เอาเอาไปนะป๋อง
อยู่น้ำลุงซื้อน้ำลุงเนาะเพิ่นมาขายมันละสี่สิบพัน
เอาน้ำ
ป้าดำเอาลงไป แกงไปออม
สวัสดีพี่น้อง มีปลาลุงแล้ว เปิดแฟลชนะมันมืด
ออมใส่ข้าวเบื่อ
อืมแมวหิวขาวเบิด
แล้วก็
ใบผักบัว
ผักบัวผักชี จากสวน
ที่มันบ่ได้ใส่ ที่บอกพากันเก็บเอามา
มามาพี่น้อง มื้อนี้ไปกินเช้าอยู่เที่ยอยู่เฮือนเจตวน
เราไม่ได้บอก
โอ้ยเนาะ
กินเพลงเขาก็บ่ได้กินทั้งนั้นอิ่ม ข้าวปุ้นก็บ่ได้กินค่ะ
สบายดีพี่น้อง ขอบคุณพี่คนสวยเนาะจัดให้เจตวน
ข้าวปุ้นกับ
คันบ่มี
ข้าวโล
พี่จัดให้ก็โอ้ย ยกถุงกับหมดหลายเติบเลยฮะ กระปุ่นเท่าไดฮะ ซีนอีก เบียร์อีกน้ำดื่มอีกวะ
เป็นขึ้นไปเอามาอีกล่างหนึ่งนะ
เซ็ง เซ็ง
เชิญ
เอากะเพราด้วย
ไปไปเอา
ไม่เอิญ
ปลาสิกินลายเท่าไหร่ หิวแห้งบ่ลูก มากินข้าวเพลน พอมากกับเด็กเกลือกับลูกว่า
อืม สุดยอดคมแซ่บ ป้าดำนี่ ข้าวคั่วแล่นผ่านบ่ สงสัยรถข้าวคั่วคุลง
อืม ป่วยมายังได้โอ๊ย กินผันเงิงกดมาหาหมู่ อัน ก็ก็อยากใส่ป่ะนะมันแยะอยู่เลย ของเฮาขังเลย เอามาให้มันสวยๆมาปะ
โม่เฮาก็เลือกหมาครับพี่น้อง หากอาจสิเลือกบ่ได้ ยันเอาหมดอยู่
เอา
เป็นหยัง
โอ้ยเครือมันซ้อนๆปั่นๆอยู่ ตัวเลือกได้ก็เลือกเลือกบ่ได้ก็ปาไปเลย
อืมเลือกหมามันก็บ่ง่าย อืม
บัด ปีมันสิเป็นหมาผัดปลูกมะม่วงพริกพริก
เป็นหยัง
มะม่วงข้าว
จะบอกเบิ่งบ่
มาตามันค่ะ จะคือ
มันว่าดำเหรอ อ๋อ
เจ้าคือว่า หามาเขา
แม่นบอก
อืม
ยังก็ถือมัน
มิดคัน
ยังก็แม่นี่
เกลือเทศ บิ๊กซัน
อืม
เกลืออะไรยัง
ข้างแดง ครับ ข้างดำ
เบิดบ่ หึ อืมสามปั่น
อืม
ปั่นบางใหญ่ กีฬาขนาด
ให้ลุ่มช่องห่างตรงใส่พุ่นร้ายนั่น แห้งเป็นขาวบ่ได้เลย อะไรลูกไปเฮ็ดโฮดยังเหยียบเครือมัน
พอขอพอไก่ตึกอันสุดท้าย เหลือมาไร อย่าไปหายเขา เขาอยู่หลุมพู ลูกหาอ่าหนาวมั้ง อืมเอาแมว อุ้ย ปลาตายยังหายมาปักอยู่โอ้ยเนาะจะเป็นชัวค่ะ ปลาที่จุบหลด เจ็บดิ
น้องแกงใส่ปลาเนี่ย
ปลาคอกันยัง
ตัวนี้มาใช่จ้ะ
ตึกในน้องเขา
อืม
อืม
มากินมันอิ่มมากินมันอิ่ม
อีร้อยบริเก็บผักขึ้นไปบ่
เขาสองคนน่ะต้องเก็บมาเก็บเอาเดียว
อ่ะไปดำมาพอแล้วพอแล้วมันแดดแล้ว
มันแดด แดดร้านลงน้ำ
ตัดเอาแล้ว
ร้านลงไปน้ำแล้วก็ มันมาแล้ว
บักไก่ไปเลยลงมา
มันจะบอก
มันหนังโตะ
ยำกับย่านแดด กับยำกูบ่ย่านแดดหรอ เดือดออกเลยว่าอยู่
มันบ่ค่าเลยนะ
ยุ่มเนาะเป็นเลือดออกกลางปัก
มันบ่ค่าดีแล้ว อย่ามันค่าเลือดเลือดบ่ออก
ตายแล้วยังมีผิดไม่อาย เจ้าของสัว ขอบอย่าป้อนแมวไร ทุกข์กินหลายพะโล สี่ปั่นล่ะ
ก็จับมันนี้มัน แกงเขียดน้อย แซ่บสุดยอด
อืมบ่แซ่บ บ่มักกินแกงเขียด
นี่แหละ พอมามันก็ มันก็พูดเมื่อ มันจะมาเห็นมันอยู่
มันก็นอนในเปรย์อะ
เราโทรถามก่อนแล้วถึงเจ้าไปแล้วสั่น
ไปโทร
ไปไหน
บอกกัน
โทรถามไหมยัง
เช้าเนี่ย
ก็เลยไปอยู่จ้ะ
มาเลยได้ก่อนมา เจ้ามันมาบ่ เออสิลงไป
อืมจะมายังมามา
หมอ ตอนอยู่พุ่นมาเพิ่นโทรไป
จะมาลงมาแล้ว
อืม
แงะ
เราอยากไปมา ไปอยู่กัน
เอาหลุดขึ้นไปป้าว่ะ
เออคนเป็นปลาไปเชียงไปลำ
ไปข้างนอกหน่อยมั้ง
ไปไปกินน้ำลุงแล้ว
ลงมาจากกันมีแต่เอิญอยู่
หืม
แต่เอิญไม่อยู่ในวันจะลงลง ยุ่งเถา กินข้างไว้เลยนะ เริ่มยุงหลายแล้ว อันนี้คือ หมอปลา
พอตีนหล่นมันแตกคือมันเป็นยัง
ว่ามันอยู่แต่มันอยู่มืด กูถามแล้วสามร้อยห้าสิบ
กินนะ
ทั้งทั้งซองเลยตีนหน้าตีนหลัง มันแตกคือ
มันทายก็ทายอยู่หลัง มา เรื่องเงินเยอะก่อน
จะ
เงินท้องพอได้ก็ใส่ให้เสียกับพัน
กินในห่วง กินในห่วง
ที่ไหน
ให้เสียกับพันหนึ่ง
ไปไปเขาเอาขามันน้ำเอื้อยมันเริ่ม
เออ
มันมาสอน
ไปเป็นมื้อหัวบริษัทน้ำมันให้น้อง
ผิดอยู่มั้ง มันไปค่ะ
จากอะไรเจ เงาหลุดหัวฟังกันอยู่ข้างนอกหลอดหนึ่ง
แล้วใช้เท่าได้บัตร
แปดสิบบาท
เรือเช้าบาท
ใส่ใส่บ่
ที่ลังเนี่ยจะเปลี่ยนอะไรปะ
อืม
แมวกูบ่อิ่ม
จะเปลี่ยนเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบก็ยังหรอ
มันจะเปลี่ยน
มากูได้เงินหัวแล้ว
เอาจังหวะที่ลังจะเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนแต่สาย
อะไรวะ
เนี่ย
ลูกคุณยุ่ง ตัวใหญ่ที่เราร้อย
เขียดก็คือตัวหน่อย
น้ำมมากินมันเอง โอ้ยาอะไรกลับมากินเองด้วย รวมที่แจกร้ายเพิ่น กินมันอิ่ม
และตอนไปน่ะกะโค้งเขาบ้านอัน บ้านหยังเกาะ บ้านเกาะบ้านนากาอะไรกะไปบ้านหม่วง มันมีคุ้มเด้ไปทางนี้
มาเติมน้ำมันให้น้อง
ผัดก้ามาผัด
ตัวคักมา
นับปิดเลย ไปน้ำกันอีเลยนะ
อืม
อ้าว